ก็สำหรับการเตรียมตัวของรุ่นน้องปี 66 นะฮะสำหรับคณะวิศวะคอมพิวเตอร์หลักสูตรต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ปี
ต่อเนื่องนะครับ
66 เนี่ยน่าจะเป็นสัมภาษณ์ทั้งคู่นะครับจะมีกัน2รอบนั่นเองเรื่องจะเหมือนเดิมเนาะโบ๊ท
ใช่ครับผมมันน่าจะสอบสัมภาษณ์ทั้งสองรอบหรือเปล่า
ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัมภาษณ์2รอบแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการสัมภาษณ์ onsite ด้วยนั่นเองนะครับเพราะครั้งก่อนผมเป็นออนไลน์ซึ่งสิ่งที่อยากจะให้น้องๆเตรียมเนี่ยก็จะมีด้วยกัน
ใช่
2-3 อย่างนะครับผมอย่างแรกคืออะไรบ้างครับ
อย่างแรกก็น้องๆควรเตรียม portfolio มานะครับผลงานของเราที่สะสมมาในปวสหรือว่าสายอาชีพของเรานะครับ
ใช่ครับในส่วนของ portfolio นะครับผมอยากจะให้ทุกคนเรียงลำดับของเนื้อหาเนี่ยอย่างแรกๆเลยคือให้ผมคิดว่าอยากจะให้เป็นชิ้นงานก่อนแล้วค่อยเรียงลงมาเป็น certificate แล้วก็ activity นั่นเองนะครับผมในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นคำถามว่าเราควรเตรียมคำถามอะไรบ้างนะครับผม
อย่างคำถามทั่วไปเลยก็คือเกี่ยวกับไอ้คำถามที่น้องๆเรียนมาจากสายอาชีพของน้องๆนะครับว่าเรียนสายไหนมาสายไอทีหรือสายฮาร์ดแวร์มานะครับก็จะอาจารย์ก็จะถามเจาะลึกเข้าไปนะครับคุณนุกเจอคำถามอะไรบ้างครับ
ผมเจอคำถามเกี่ยวกับเรื่อง port โปรเจกต์ของผมนะที่ผมแปะไว้ใน port อาจารย์ก็จะระบุชื่อโปรเจกต์เรามาแล้วก็จะถามว่าหลักการทำงานโปรเจกต์เราเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็อธิบายไปส่วนนั้นแล้วคุณมิวเจอคำถามอะไรครับ
เจอคำถามให้แก้ปัญหาพวกเกี่ยวกับการเขียนโค้ดแล้วก็พวกคณิตศาสตร์อะไรพวกเนี้ย
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่ผมได้ยินมาจากเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็คือเรื่องคำถามเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนิดหน่อยเป็น basic ของโปรแกรมนะครับอาจารย์จะให้เราอธิบายอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ ว่าเราเข้าใจโปรแกรมหรือเขียนโปรแกรมมาประมาณไหนครับเขาก็จะถาม
เรา รู้จักมาแค่ไหน
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับผมนี่คือส่วนของคำถามเนาะอื่นๆก็ใครมีคำถามเนี่ยผมก็สามารถถามคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ก็นี่คือส่วนของการเตรียมพร้อมสำหรับน้องๆวิศวะคอม
ครับ ปี 66 นะครับ
666ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะครับว่าควรจะไปรู้จักที่ไหนกันบ้างหลักสูตรต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
หลักสูตรต่อเนื่องของเรา
ตามผมมาเลยครับ
กันเลย ให้แนะนำตึกหน่อยสิครับ
ให้นักศึกษามาปริ้นเอกสารนะสำหรับพวกเราที่ใช้นะก็มีร้านเอกสารตรงนี้นั่นเองนะ นี่คือสโมของหลักสูตรต่อเนื่องนะก็ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นพี่ๆเขาจัดการเกี่ยวกับต่างให้กับน้องๆนั่นเองนะนี่คือสโมนะครับผมถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ มาถามพวกพี่ๆเขาที่นี่ได้นั่นเองนะครับก็เพราะว่าสโมต่อเนื่องเรามีด้วยกัน4ภาคนั่นเองเนาะก็จะมีพี่หลายๆภาคมารวมตัวที่นี่นั่นเองนะครับผมก็เวลาเรามารับเกี่ยวกับเสื้อช็อปเข็มขัดอะไรพวกนี้เรารับที่นี่นั่นเองนะครับผมโอเค ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นประชุมคณะวิศวะนั่นเองนะครับก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจัดเป็นกิจกรรมต่างๆนะล่าสุดจัดกิจกรรมรับแข่งขันเน็กไทของคณะวิศวะทั้งภาคเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีจัดกิจกรรม Engineering เมื่อตอนก่อนเปิดเทอมนั่นเองนะครับ แล้วตรงนี้นะคือที่จอดรถของ ประจำของคนของวิศวะคอมนะที่มาเรียนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ตามข้างหลังนี้เลยครับ ก็ในส่วนตึก ECC เนี่ยของคณะวิศวะคอมเนี่ยเราใช้เรียนตั้งแต่ชั้น 5 ถึงชั้น 8 นั่นเองนะครับผมคือมันจะแบ่งเป็น 2 ขั้นคือถึง4เนี่ยเป็นของคณะวิศวะไฟฟ้าส่วนข้างบนเนี่ยเราเป็นคณะวิศวะคอมนั่นเองหลักๆแล้วชั้น 8 เราใช้เรียนรวมเนาะคณะวิศวะคอมแล้วก็คอมต่อเนื่องนั่นเองซึ่งถ้าเป็นวิชาทฤษฎีเราจะเรียนบนชั้น 8 เกือบทั้งหมดเลยเนาะ ชั้น 8 เนี่ยเราเป็นทฤษฎีแล้วก็มีวิชาพวกวิชาแคลคูลัสก็จะเรียนชั้น 8 เหมือนกันแต่ว่าในส่วนของวิชาที่เป็นแลบ แบบปฏิบัติการจริงนะเราจะเรียนอยู่ชั้น 5 นั่นเองนะครับผม ก็จะมีแลบนะครับหลักๆก็จะมีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มี ISAC แล้วก็มี network นั่นเองก็ข้างหลังผมนะห้อง 504 เนี่ยก็จะเป็นแลบฮาร์ดแวร์นะเป็นชมรมแลบฮาร์ดแวร์ก็อันนี้ตัวอย่างให้ดูแลบ1แลบนะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารประเทศนะเพราะว่าโรงอาหารเนี่ยเป็นโรงอาหารที่ใกล้กับโรงเรียนมากที่สุดนะครับเวลาเราพักเที่ยงเนี่ยรับประทานอาหารกันที่นี่นั่นเองนะครับก็น้องๆคนไหนที่คิดว่าถ้าตอนเรียนจริงเนี่ยโรงอาหารที่นี่คนมันเต็มหรือคนมันเยอะนะที่นั่งไม่มีนะครับจริงๆแล้วตรงข้างหลังตึก EC เนี่ยก็จะมีเซเว่นด้วยนะครับก็ใครที่ไม่อยากมาโรงอาหารที่นี่ก็เดินไปที่เซเว่นได้นั่นเองครับผม
ใช่ เซเว่นได้ครับ แต่เซเว่นตอนกลางวันก็
คนเยอะเหมือนกัน
คนเยอะเหมือนกันครับ
ก็เดี๋ยวส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนความรู้สึกตั้งแต่เรียนมาที่นี่นะเป็นเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคุณ Dream กันเลยนะครับ
ส่วนตัวผมนะครับก็มีความคิดว่าหลังจากที่เราเข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผิดคาดพอสมควร เพราะสิ่งที่เราคาดหวังไว้จากการเข้าศึกษาวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าจะเรียนเชิงโครงสร้างที่อาจจะลึกหน่อย แล้วก็ไปทางกึ่งทางซอฟต์แวร์ แต่ว่าสิ่งที่เราได้เจอเนี่ยก็คือเราไปหนักทางฮาร์ดแวร์ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ปีแรกที่เข้าไปเนี่ยก็เป็นเขาปูพื้นฐานใหม่นะครับแต่ว่าถ้าน้องมาจากทางสายสารสนเทศก็จะมีปัญหา เพราะว่าสารสนเทศก็จะมาเจอกับดิจิตอลหรือเจอกับอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เยอะ ซึ่งเราไม่ได้เรียนมาก่อน แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ พี่รู้สึกว่าการเรียนมันค่อนข้างหนักหน่วงไปหน่อย ถ้าน้องไม่มีพื้นฐานนะครับ ครับขอบคุณครับ แค่นั้นแหละ